สวัสดีครับ มาพบกับผมเบนซ์ได้ในรายการเรื่องเล่าบันเทิง Channel ครับ วันนี้นะครับจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับทหารองครักษ์ผู้ภักดี ซึ่งก็คือ Swiss Guard Swiss Guard หน่วยทหารผู้ภักดีกับหน้าที่อันทรงเกียรติ อารักขาพระสันตะปาปามานานกว่า ห้าร้อย ปี เมื่อเราพูดถึงประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เพื่อนๆ คงนึกถึงวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม บรรยากาศที่รายล้อมไปด้วยธรรมชาติ นาฬิกาที่ดีที่สุด หรือประเทศที่มีระบบธนาคารที่มั่นคงที่สุดในโลก แต่เพื่อนๆ ทราบกันหรือไม่ว่า นอกจากข้อดีเหล่านั้นแล้ว สวิตเซอร์แลนด์ยังมีกองกำลังทหารที่ได้ชื่อว่าดีที่สุด และภักดีที่สุดอีกด้วย เราจะพาเพื่อนมาทำความรู้จักกับ swiss guard กัน swiss guard คือกองกำลังที่ถูกก่อตั้งในช่วงศตวรรษที่ สิบห้า ซึ่งคัดเลือกจากชายชาวสวิตเซอร์แลนด์ที่หน่วยก้านดี รูปร่างดี และมีพลัง มาเข้าประจำการในกองทัพพิทักษ์นครรัฐวาติกัน และพระสันตะปาปา ด้วยชื่อเสียงเรื่องความสามารถด้านการรบ ระเบียบวินัย และความซื่อสัตย์ภักดีของ swiss guard ทำให้นครรัฐวาติกัน ได้ทำการว่าจ้างกลุ่มนักรบชาวสวิส เพื่อทำหน้าที่ปกป้อง และอารักขาพระสันตะปาปา ล่วงจนถึงปัจจุบัน ซึ่งกินเวลาไปกว่า ห้าร้อย ปี เนื่องด้วยนครรัฐวาติกัน ซึ่งเป็นประเทศที่เล็กที่สุดในโลกอย่างเป็นทางการ เป็นประเทศแห่งคริสตจักร หรือศูนย์รวมของศาสนาคริสต์ นิกายโรมันคาทอลิก และยังคงเป็นที่ประทับของพระสันตะปาปา ผู้นำคริสตจักรแห่งนี้อีกด้วย ดังนั้นจำเป็นต้องมีองครักษ์มาประจำการในประเทศเล็กๆ แต่ยิ่งใหญ่แห่งนี้ นครรัฐวาติกันมีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนาน เพราะศาสนาคริสต์เข้าไปมีบทบาททั่วทั้งทวีปยุโรป และไม่ได้มีบทบาทแค่เรื่องของศาสนาเท่านั้น ทำให้วาติกันมีหน้าที่รักษาเก็บบันทึกประวัติศาสตร์ในยุคสมัยต่างๆ ไว้ในหอจดหมายเหตุวาติกัน ซึ่งแต่ละเรื่องถือเป็นความลับสุดยอด และนั่นจึงจำเป็นต้องมีองครักษ์และทหารรักษาความปลอดภัย แก่องค์สันตะปาปา และสำหรับคริสตจักรคาทอลิก เพื่อรักษาศาสนจักรไว้ ซึ่งถือเป็นหน้าที่ที่สำคัญที่สุด ดังนั้นทางวาติกันจึงว่าจ้างทหารจากสวิตเซอร์แลนด์ หรือเรียกว่า swiss guard มาทำหน้าที่นี้ เพราะชาวสวิตเซอร์แลนด์มีชื่อเสียงเรื่องความเก่งกาจ ซื่อสัตย์ภักดีต่อผู้ว่าจ้าง และสามารถเก็บความลับทุกอย่างไว้ได้เป็นอย่างดี ทางวาติกันจึงว่าจ้างทหารสวิสมาประจำการอยู่ในนครรัฐ เพื่อทำหน้าที่ตั้งแต่สมัยศตวรรษที่ สิบห้า มาถึงปัจจุบัน ซึ่งเป็นเวลามากกว่า ห้าร้อย ปี โดยทหารสวิสที่มาประจำการที่นี่ อาจจะมีค่าแรงที่สูง แต่ก็ต้องผ่านการทดสอบต่างๆ ก่อนที่จะมาประจำการที่นครรัฐวาติกันแห่งนี้ หนึ่ง ต้องเป็นคนสวิตเซอร์แลนด์ สอง ต้องมีความสูงขั้นต่ำ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร สาม ต้องเคยเป็นทหารในกองทัพของสวิตเซอร์แลนด์มาก่อน สี่ ต้องนับถือศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิก ห้า ต้องมีทักษะการพูดภาษาพื้นฐาน สาม ภาษา และผ่านข้อทดสอบต่างๆ และ หก ต้องผ่านหลักสูตรพิเศษต่างๆ ที่ทางวาติกันตั้งเงื่อนไขไว้ แม้ชุดจะดูตลกสำหรับบุคคลทั่วไป เพราะสีสันมันสดใสสุดๆ ซึ่งเป็นชุดใส่ประจำการ เพราะเขาแต่งเพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรม ออกแบบโดยไมเคิลแองเจโล ศิลปินชื่อก้องโลก นอกจากนี้ยังมีกองกำลัง swiss guard แบบหน่วยตำรวจลับนอกเครื่องแบบอีกด้วย ซึ่งหน้าที่หลักๆ คืออารักขาพระสันตะปาปา หรือรับกระสุนแทนนั่นเอง แต่ทั้งหมดทั้งมวลตลอดเวลาของคริสตจักร มีพระสันตะปาปามาแล้วถึง สองร้อยหกสิบหก พระองค์ และถูกปลงพระชนม์ไปทั้งหมด ยี่สิบ พระองค์ โดยเสียชีวิตเพราะยาพิษถึง สิบสี่ พระองค์ ห้าร้อย กว่าปีที่กองกำลัง swiss guard อารักขานครรัฐวาติกันไว้ นี่ไม่ใช่เวลาน้อยๆเลย เกือบๆหกชั่วอายุคน แต่ความลับต่างๆ ก็ยังถูกเก็บไว้อย่างดีมาจนทุกวันนี้ จนทำให้ทหารสวิสเป็นที่ต้องการของมหาเศรษฐีทั่วโลก อยากจะจ้างไปใช้บริการ ในปัจจุบัน swiss guard มีกำลังพลเพียงน้อยนิด แต่ swiss guard ได้รับการยอมรับจากวงการทหารทั่วโลก ว่าเป็นหนึ่งในกองกำลังที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของโลก เรื่องเล่าบันเทิง CHANNEL ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมชอบ ก็รบกวนช่วยกันกดปุ่ม Subscribe ที่บริเวณมุมด้านล่างขวาของหน้าจอ เพื่อติดตามการอัปเดตคลิปใหม่ๆจากทางรายการนะครับ ขอบคุณครับ